Please tell me that I can't, that I won't, that I fail.
วันนี้ครูซาร่ามาแนะนำวิธีทำท่า squat ที่ถูกต้องนะคะ เห็นสาวๆหลายคนออกกำลังกายในYouTube หรือว่าออกกำลังกายในโลกโซเชียลท่ายังผิดอยู่ วันนี้เรามาดูท่าที่ถูกต้อง ดูท่านะคะ ดูเท้านะคะ เราจะมี 3 แบบนะ squat 3 แบบ ตอนนี้ครูกำลังเปิดเท้ากว้างอยู่อ่ะให้เราขยับเข้ามาก่อน ถ้าอยู่ในระดับเดียวกับเชิงกรานของเราเรียกว่า basic squat เมื่อเราขยับมาชิด จะเรียกว่า narrow squat นะคะ narrow อ่ะเอามาก่อน narrow basic นะคะ เปิดไปหนึ่งปลายเท้าเรียกว่า sumo squat และท่า sumo squat เนี่ยจะเป็นท่าที่ครูซาร่าทำบ่อยมาก เพราะว่ามันเพิ่มส่วนกระชับในส่วนต้นขาด้านใน เพราะฉะนั้นให้เราเปิดปลายเท้าออกไปนิดนึงสำหรับท่าซูโม่นะคะ เปิดออกไปด้านข้าง แล้วย่อลงนะคะลำตัวเขมวเก็บหน้าท้องด้วย หัวเข่าเนี่ยเป็นแนวเดียวกับปลายนิ้วเท้าแล้วดึงลำตัวขึ้นค่ะ หัวเข่านะคะไม่พับเข้าหรือไม่กางออก มันจะต้องเป็นแนวเดียวกับปลายนิ้วโป้งเท้าของเรานะคะ จากนั้นดึงลำตัวขึ้น และย่อลงและหัวเข่าไม่โน้มด้านหน้าด้วยเดี๋ยวครูให้ดูด้านข้าง ด้านข้างนะ เห็นนะ ดูก้นไปด้านหลังนะคะ เหมือนเรานั่งเก้าอี้ หัวเข่าไม่โน้มแบบนี้ ถ้าโน้มแบบนี้ผิดนะคะ ดึงมาข้างหลังแล้วขึ้น ย่อลงเขมวเก็บหน้าท้อง squeeze your ab นะคะเขมวหน้าท้อง แล้วหย่อนสะโพกลง พยายามเกร็งนะคะ ในส่วนของสะโพกต้นขาเขมวหน้าท้องตลอดเวลา เวลาออกแรงหายใจออก หายใจออกค่ะเขมวหน้าท้องย่อลง น้ำหนักนะคะ อยู่ที่ส้นเท้าทำท่านี้นะคะสำหรับสาวๆทำท่าให้ถูกต้องด้วย แต่ถ้าเกิดว่าครูขาหัวเข่าหนูมันยังไม่ดี แล้วก็ยังรู้สึกว่ากลัวหงายหลัง หลายคนเนี่ยกลัวหงายหลังนะคะอ่ะเอาไปขอบเตียง หรือว่าเป็นโต๊ะเก้าอี้ จากนั้นค่ะ วางเท้าแล้วดึงลำตัวห่างออกมาจากเก้าอี้เล็กน้อย หย่อนสะโพกลงแตะแล้วดึงขึ้น หย่อนสะโพกลงแตะเขมวเก็บหน้าท้องเหมือนเดิมดูนะคะ หัวเข่าไม่โน้มไปด้านหน้า แล้วสังเกตนี่นะคะ ศีรษะหลังก้นเป็นแนวเดียวกันนะคะ เป็นแนวเดียวกันอ่ะดึงขึ้น ศีรษะก้นและหลังเป็นแนวเดียวกัน หย่อนแล้วแตะแล้วขึ้นแล้วลงแบบนี้ค่ะทำจำนวนประมาณ 10 ครั้งสำหรับผู้เริ่มต้น 3 เซตนะคะท่านี้ firm กระชับในส่วนของต้นขาด้านใน ต้นขาด้านนอกนะคะ ทุกส่วนเลยในส่วนของต้นขาและสะโพกของเราด้วยนะคะสำหรับใครที่ยังออกกำลังกายแล้วอยากจะรู้ว่าท่าที่ถูกต้องทำยังไงนะคะ ติดตามครูซาร่าใน TikTok ใน Facebook ในเพจ ZARA Celeb Trainer ค่ะ หรือว่าแม่เลี้ยงเดี่ยวที่หลาย ๆ คนรู้จักกันดีค่ะ แล้วพบกันในคลิปถัดไปค่ะ